ไอ้เหี้ยหน้ากูมืดหน้ากูมืด หน้ากูมืด หน้ากูมืด กูติดกูติดสตันยาวติดสตันยาว โอ้โหกูติดนืดกูติดนืดติดที่อะไรกูหน้ามืด เอ็ม เค ทู เฮียอะไรวะ โอ้ อุ้ย
อืมมันอยู่ไหนอีกนะ
เดี๋ยวกูจะ โอ้โหกูว่าจะสโมกปิดซะหน่อย ปิดหลังเนี่ย โอ้ยเฮียไปแล้วสโมก
เฮ้ยโดนมานี่แหละ
เดี๋ยวเจอเน็ตสูตรเน็ตสูตร
อ๋อ นั่นแหละ
เน็ตสูตร เน็ตสูตร แป๊บนึง
เจ็บ
เน็ตสูตรเน็ตสูตร เน็ตสูตรอยู่
เจ็บ โดดไปนู่นแล้วตรงนู้นแล้ว
สูตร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 รู้เตี๋ยว สูตรรู้เตี๋ยวสูตรรู้เตี๋ยวให้สูตรรู้เตี๋ยว ลึกหาอยู่มีมีมีตัวนึง ตายหนึ่ง แป๊บแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงสี่คน เหลือสอง แป๊บนึง หัวกูแดงแป๊ด ตายหนึ่ง ตัวนึงอยู่ไหนวะ ข้างนอกเหรอ
อืม อ้าวเยอะกูนึกว่าอยู่ข้างใน
อ่าไป พี่เก๋ ซื้อไม่ทำถึงไม่อยู่นะ เอาไปเลยไปเอาอ่านอ่านตรงในเดสคริปชั่น น่าจะผมเดียวนะ เท่าไหร่วะ ที่สองเลยอ่ะเล่นไปสิบโมงเร็ว เจ็ดสิบสองถือว่าเร็ว ไม่เดียวนะ